นี่คือก๋วยจั๊บขาหมูที่อร่อยที่สุดในเมืองขอนแก่น ร้านนี้ก็ให้เยอะมาก
เยอะมาก
อร่อยสุดๆ โคตรคุ้ม
ว้าว
ไปกันเลยครับก๋วยจั๊บร้านนี้เขาอยู่ที่ศูนย์อาหารในตลาดอูฟูนะครับ แนะนำให้เข้าทางฝั่งปั๊มน้ำมันนะครับ จะมีลานจอดรถกว้างมากๆ ทางเข้าศูนย์อาหารตลาดอูฟูอยู่ตรงนี้เลย ด้านในร้านอาหารเยอะมากๆครับ ร้านอาหารทุกร้านในนี้ต้องรสชาติอร่อย และให้เยอะถึงจะได้สิทธิ์เข้ามาขายนะครับ เข้ามากินอาหารที่ตลาดอูฟูไม่ต้องเสี่ยงดวง เพราะทุกร้านอร่อยแน่นอน ไม่ได้ค่าโฆษณานะ มากินเองรีวิวเอง ก่อนจะสั่งอาหารเราต้องมาแลกคูปองก่อนนะครับเป้าหมายของเราคือร้านโจ้โภชนา ขายก๋วยจั๊บขาหมูก๋วยจั๊บน้ำข้นก๋วยจั๊บหมูกรอบ ข้าวขาหมู กระเพราขาหมู เขาขายดีมากๆครับ ขาหมูแบบชิ้นเบ้งๆ ใหญ่ๆ อยู่บนหม้อแบบนี้เลย โอ้โห น่ากินสุดๆ อื้อหือร้านนี้แม่ค้าสวยด้วยครับทุกคน ทำก๋วยจั๊บอร่อยโคตรๆด้วยครับทุกคน มาแล้ว อื้อหือดูสิ ได้อย่างเยอะ
ยอด
ธรรมดา ห้าสิบ นะครับ ผมสั่งพิเศษ หกสิบบาท
อืมยังเยอะ เยอะมากอุ้ย โอ้
กี่บาท
หกสิบ เยอะมาก ว้าว ดูดิ นี่นี่นี่ มีทุกอย่าง ของแพงๆ ของดีๆนะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยหกสิบบาทเขาได้อะไรอ่ะ
เยอะมาก
โอเคมากเลยโอ้ อืม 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 อร่อย อืม ถูกมาก ได้มากินอีกแน่นอน ชิมหน่อยได้เปล่า
อันนี้ ห้าสิบบาท
ภรรยาสั่งข้าวคลุกกะปิได้เยอะมากๆครับ
ได้เยอะมาก ว้าว อันนี้ของภรรยานะ ขอชิมหน่อย ชิมไม่เยอะนะ
น่ากินมากอมอืมอร่อย
อืม อร่อยคุณ โอเคมากเลยอ่ะ คุณลองชิมหน่อยอร่อยมาก อร่อยแก้วนี้จากร้านน้ำจรวดนะ เขาเห็นเรามาแล้วเขาเอาน้ำมาให้เนาะ น่ารักมากเลย โอ้ รสชาติอะไรอ่ะ
น่าจะโคลา
อืม
ไม่แน่ใจว่าน้ำอะไร
อร่อย มันไม่ มันไม่ใช่น้ำโค้กปกตินะ อืม รสชาติดี เพิ่งเคยกิน ตอนแรกคิดว่าเป็นโค้กไม่ใช่นะ อร่อยมาก มันไม่หวานอ่ะ แต่มันชื่นใจ รสชาติเฉพาะอันเนี้ยโอเค น้ำจรวดอยู่ ตลาดอูฟู่นะ สุดยอด
นี่ไงร้านนี้เลย เจ้าของร้านจำผมได้ บอกว่าเคยเห็นในช่องขอนแก่นจัดเต็ม พี่เจ้าของร้านทำน้ำจรวดไปให้ชิม อร่อยมากๆครับ ผมแวะมาอุดหนุนกาแฟ ส่วนภรรยาสั่งมะนาวชมพู
นะ อันนี้น้ำร้อนนะครับของเจ้าสั่งอะไร
มะนาวชมพูลองดู
แนะนำทุกคนนะครับ อยากกินก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดในเมืองขอนแก่นต้องร้านโจ้โภชนา พิกัดร้านอยู่ในศูนย์อาหารตลาดอูฟู่ได้เยอะมาก อร่อยแบบจุกๆ ขอนแก่นจัดเต็มแนะนำครับ ฝากกดติดตามช่องขอนแก่นจัดเต็มของเราไว้ด้วยนะครับ ขอนแก่นที่ไหนมีของกินอร่อย เราจะตามไปกินเย้